ว่าทำไมถึงใช้ชื่อนี้นะครับ ส่วนชื่อที่คู่แข่งที่มันใกล้ๆเคียงๆกันเนี่ยยังไงหยิบซองมาแล้วดูนะครับ ดูหน้าซองแล้วงงจำไม่ได้เปิดดูหลังซองนะครับว่าถ้าผู้ผลิตและจำหน่ายเนี่ยคือบริษัทสกินลาบอราทอรี่จำกัดมหาชนก็โอเคครับ มั่นใจหยิบลงตะกร้าได้นะครับ ในส่วนของข้อมูลนะครับก็แบ่งเป็นสาม session นะครับ session แรกเนี่ยให้พี่ๆเนี่ยรู้จักข้อมูลของตัวบริษัทก่อนนะครับ ที่มาที่ไปความเป็นมาเป็นไปนะครับของทาง founder co-founder นะครับแล้วก็ลักษณะการทำธุรกิจของเรานะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นข้อมูลของงบการเงินนะครับ ผลดำเนินงานและฐานะการเงินเนี่ย APM ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยก็ขอเหมาในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็นพระเอกอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นพี่วิชาโตมานะนะครับ จะเล่าในส่วนของถ้าสนใจนะครับ เรื่องของไฮไลท์การลงทุนในหุ้นในบริษัทของสกินลาบอราทอรี่เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ
จำกัดมหาชนนะครับ ชื่อย่อสกินนะครับผมก็จริงๆ เราทำธุรกิจสกินแคร์มา สิบ กว่าปีนะครับแบรนด์ที่น่าจะเป็นรู้จักในวงกว้างในหมู่วัยรุ่นน่าจะเป็นสกินซิสต้านะครับก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ในระดับต้นๆของผู้บริโภคในกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีนะครับผมโดยเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่อง ผิวหมองคล้ำนะครับโดยที่ ล่าสุดเองปีนี้เราก็เปิดแบรนด์ใหม่ชื่อแบรนด์ว่าเดอร์มี่นะครับโดยเจาะ กลุ่มลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องของผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะโดยเดอร์มี่เองเนี่ยจะจับกลุ่มเป้าหมายที่กว้างยิ่งกว่าสกินซิสต้าเข้าไปอีกก็คือจะจับกลุ่มเป้าหมายอายุตั้งแต่ช่วง สิบแปด จนถึง สี่สิบห้า เลยนะครับผมโดยที่ผลิตภัณฑ์หลักของทางทั้งสองแบรนด์ก็จะแบ่งตามกลุ่มเป้าหมายเรานะครับผมสกินซิสต้าก็จะเน้นที่เซรั่มครีมกันแดดสำหรับคนเป็นสิวแล้วก็เริ่มมีเครื่องสำอางออกมานะครับส่วนของเดอร์มี่เบื้องต้นจะเป็นในกลุ่มของมอยเจอไรเซอร์สำหรับคนผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะมีกันแดดสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็มีพวกแบบเซรั่มเกี่ยวกับปัญหาผิวต่างๆนะครับผม
ค่ะก็
สองปีที่ผ่านมาเราอยู่ในช่วงที่เรา ปรับทั้งในเชิงของโครงสร้างการทำงานแล้วก็ปรับในแง่ในแง่ของตัวโครงสร้างทุนเพื่อรองรับการเจริญเติบโตนะครับก็ปีสองปีที่ผ่านมาเราไปเคลียร์เรื่องของพวก สัญญาคู่ค้าต่างๆที่ จำกัดในแง่ของตัวช่องทางจำหน่ายจนปีหกแปดเนี่ยเราสามารถจำหน่ายได้ทุกช่องทางทั่วประเทศนะครับปัจจุบันเรามีจุดขายอยู่ประมาณเกือบๆ สองหมื่น จุดรวมร้านสะดวกซื้อในทุกเชนนะครับผมก็จริงๆแผนขยายตลาดเราก็อย่างที่เรียน ถ้าในฝั่งของสกินซิสต้าเองรายสินค้าที่เตรียมจะเปิดตัวใหม่นะครับถ้าให้เป็นข้อมูลอ้างอิงสองสามปีที่ผ่านมาเองเราเปิดตัวสินค้าประมาณปีหนึ่งแค่ สามสี่ ผลิตภัณฑ์ปีนี้ปีเดียวเราน่าจะเปิดประมาณแปดผลิตภัณฑ์นะครับผมเพราะฉะนั้นเองอ่ะตลาดเนี้ยต้องเรียนตรงๆว่าเป็นตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมหรือว่าสินค้าใหม่เราก็มั่นใจว่าทั้งในแง่ของตัวช่องทางจำหน่ายที่กว้างขึ้นสินค้าที่หลากหลายมากขึ้นก็น่าจะช่วยสนับสนุนในแง่ของการเติบโตของทางบริษัทได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้อย่างที่เรียนเรามีแบรนด์ใหม่อย่างเดอร์มี่ที่ขยายตลาดที่ที่สามารถจับกลุ่มเป้าหมายที่กว้างยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของตัว สิ่งต่างๆที่เตรียมไว้เองเนี่ยน่าจะรองรับการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี
เอ พี เอ็ม นะครับในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินก็ได้พาทางสกิน Laboratory หรือที่ใช้ตัวย่อว่าสกินเนี่ยมานำเสนอข้อมูลให้นักลงทุนนะครับทางสกินก็มีความโดดเด่นในแง่ของตัวผลิตภัณฑ์นะครับตัวธุรกิจที่สามารถสร้างการเติบโตนะครับเข้าถึงทาง ผู้บริโภคนะครับตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคเป็นอย่างดีก็ทำให้ที่ผ่านมายอดรายได้นะครับผลประกอบการก็มีการเติบโตโดยต่อเนื่องนะครับในครั้งนี้เรามาเดินทางมา นำเสนอข้อมูลให้นักลงทุนชาวเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่ห้าน่าจะทำให้นักลงทุนเข้าใจในลักษณะการประกอบธุรกิจของบริษัทเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็จะได้เกิดความเชื่อมั่นในการที่จะเข้ามาลงทุนนะครับในหุ้น ไอ พี โอ ของสกินรวมถึงการที่สกินเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ แล้วหลังจากนั้นนักลงทุนจะได้พิจารณาที่จะเข้ามาลงทุนในจังหวะเวลาที่เหมาะสมครับ
เงินที่ได้จากการระดมทุนเนี่ยที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เนี่ยนะครับก็จะนำไปใช้ต่อยอดในการทำธุรกิจนะครับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมถึง การโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อเป็นการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักนะครับใหญ่มากนะครับก็เป็นหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ อีกตัวหนึ่งที่มีศักยภาพในการเติบโตครับผม
มีวางขายทั่วทั่วประเทศนะคะ สองหมื่น กว่าจุดก็จะมีเซเว่น ซี เจ หรือว่าร้าน Beauty Store ทั้ง Beautrium Watsons นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ค่ะ
แป๊บนึงนะพี่นะ